เสนสินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีในเช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นวันนัดสุดท้ายนะครับในการสืบพยานฝ่ายทาง ลุงป้าก็ได้เดินทางไปที่ศาลแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับท่านที่มีภารกิจว่างเว้นก็ได้ไปให้กำลังใจบริเวณศาลแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี พอตอของเรานะครับก็อย่าลืมแวะไปให้กำลังใจนะครับกันด้วยในวันนี้นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็น นัดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาถึงเรื่องราวนะซึ่ง ทางเมื่อคืนนี้นะครับทางป้าก็ได้พูดถึงเรื่องราวเคลียร์ประเด็นต่างๆนะก็ แนวเรื่องของเด็กๆนะครับซึ่งป้าก็ได้ออกมาพูดนะหลังจากที่มี เอฟ ซี ได้สอบถามว่าทำไมป้าได้ให้ น้องนะครับได้ไป พูดคุยนะฮะหลังจากที่มีเหตุการณ์จริงๆแล้วป้าก็ได้ออกมาตอบประเด็นนี้นะครับก็ได้บอกว่าจริงๆเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยกันแล้วนะครับพูดคุยกันนะถึงหลังจากมีเหตุการณ์ก็มีการพูดคุยกันปกติก็มีการเล่นเกมอะไรต่างๆนะแล้วก็ส่วนหนึ่งประเด็นที่สำคัญนั้นป้าก็ได้พูดถึงเรื่องของคำโกหกนะในประเด็นนี้ก็เป็นประเด็น ของพ่อแม่นะครับในการสอนลูกๆนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปนี้จากป้าที่ได้ พูดคุยถึงประเด็นสำคัญครับ
ทำไมป้ากล้าให้น้องไปติดต่อทางน้องๆป้าคะ อ่ะ ทำไมป้ากล้าคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตั้งแต่เป็นเรื่องเกิดเรื่องมาเขาคุยกันมาตั้งแต่แรกๆเลยเขาไม่ได้บล็อกเฟซบล็อกอะไรกันนะเขาเล่นเกมกันมานะซึ่งป้าก็รู้เรื่องนะกับก๋วยเจ๋งกับสดิ้งเขาเล่นมาตลอดนะแล้วก็จริงๆป้าก็รู้เรื่องสดิ้งเยอะเหมือนกันแต่ป้าไม่เคยเอาออกมาไลฟ์สดหรือว่าอะไรป้าก็รู้ผ่านจากลูกๆป้านั่นแหละแต่ด้วยความที่ป้าเป็นแม่ แล้วก็เห็นว่าเด็กๆเขาคุยกันได้ป้าก็ปล่อยให้คุยกันมา เขาคุยกันตลอดเขาเล่นเกมด้วยกันตั้งแต่แรกเขามีเขาเรียกว่าอะไรเกมเขาจะมีเขาจะมีอะไรอะไรเข้าไปคุยกันนั่นแหละป้าก็ปล่อยให้เด็กๆเขาคุยกันซึ่งมันเป็นเรื่องของเด็กของผู้ใหญ่ ก็ต่างหาก เพราะนั้นป้าเป็นแม่เนี่ยป้าจะไม่เหมือนแม่บางคนนะ ป้าจะไม่เหมือนแม่บางคน ใช้ลูกตัวเองเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวล่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อหาอะไร แล้วก็เอามาพูดในไลฟ์สดแบบว่าอย่างง้นอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย คือป้าแยกออกได้ว่าเฮ้ยอันนี้เรื่องของลูกนะ นะไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นนี่คือหนึ่งเลยเพื่อนๆลูกเขาคุยกันได้ก็ให้เขาคุยเขาคุยมาตั้งแต่ดูกกอกตั้งแต่เกิดเรื่องเขาก็คุย ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะมาคุย แต่ป้าไม่เอามาพูดนะ เรื่องต่างๆมากมายโอมก็เล่าให้ฟังแต่ป้าก็ไม่เคยเอามาเป็นจุดประเด็นว่าจะต้องเป็นต้องการหาเรื่องหาราวต้องการหาจุดเวลานะต้องการอะไรแบบเนี้ย ไม่มีนะคะ มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ป้าก็ ป้าจะเรียกว่า มันเป็น สิทธิของเขา ซึ่งมันไม่ได้ผิด ซึ่งมันไม่ได้ผิดและป้าจะไปปิดกั้นทำไมจะทำให้ลูกป้าไม่สบายใจเปล่าๆซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ป้าถึงบอกว่าลูกลูกของป้าเนี่ยอย่างน้อยก็คือเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูกตั้งใจเรียนนะลูกไม่เกเรสมเลเกเรหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแค่นั้นก็พอส่วนเขาจะมีเพื่อนยังไงหรืออะไรยังไงเนี่ย ป้าก็ปล่อยให้เป็นอิสระของเขา และป้าก็ไม่ไม่เอามาโพธนาให้ใครได้รู้ว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เนี่ย เรื่องของลูกๆเนี่ยยังจะเอามาขึ้นมาเป็นประเด็นอย่างงู้นอย่างนี้อีกซึ่ง โหยิ่งประเด็นบอกว่าอยากจะหลอกถามเวลาเวลาอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะ ว่าจะไม่พูดแล้วว่าจะไม่พูด <laughs> คือประเด็นที่ว่าจะเอามาทำจะให้ ลูกๆป้าไปหลอกถามเวลาเวลา กันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย คือเอาจริงๆเนี่ยนะคุณมองดูหรือเปล่าว่าเวลามันผ่านมาขนาดนี้แล้ว เวลาทุกอันเนี่ยมันขึ้นไปที่ศาลหมดแล้วหลักฐานทุกอย่างมันขึ้นไปที่ศาลหมดแล้ว มันจะจบอยู่แล้วเนี่ยเราจะมาหาพยงพยานไอ้เวลาเวลาเนี่ยเพื่ออะไร คือเอาแค่ความคิดตรงเนี้ย คุณก็คิดให้ได้ก่อน คือมัน ถ้าจะเรียกว่ามันปัญญาเด็กๆก็ว่าไปได้นะ คือจริงๆป้าไม่อยากจะพูดแต่ไลฟ์ก่อนๆแล้วแหละไม่อยากจะพูดว่าอะไรมากจะบอกว่าปัญญาอ่อนนี่ก็เกินไปนะแบบว่า คือมันควรจะคิดได้ ว่าอันนี้เนี่ย มันจะใช่เหรอตัวเองก็ไปนั่งฟังนั่งฟังอยู่ทุกวันทุกวันอยู่ใช่ไหม ไอ้เรื่องเวลาเวลาเนี่ย ป้าจะมาถามอะไรตอนนี้มันจะจบอยู่แล้ว เพียงแต่ป้าไม่อยากจะพูดมากไลฟ์สองไลฟ์ก่อนนั่นน่ะ อะไรที่มันเป็น โลกส่วนตัวของลูกเนี่ย ก็ให้เขามีโลกส่วนตัวของเขา ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วจะไปบีบบังคับอะไรให้เขา ไม่สบายใจทำไม รู้ว่าลูกตัวเองเจออะไรมาเห็นใจลูกตัวเองไหมนะป้ารู้ว่าลูกป้าเจออะไรมา ป้าถึง อะไรที่มันมีขอบเขตของมันอยู่เขาอิสระที่จะคุยนะเขาคุยแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรป้าก็ปล่อยไปเพราะว่าสิ่งที่ลูกเราเจอเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนกับเด็กปกติเรียนอื่นๆเขาเจอกัน ป้าถึงแยกออกอย่างนี้ คือ ป้าเอาความที่ลูกป้าสบายใจ ลูกป้าอยากจะคุยอะไรกับใครคุยนะลูก ลูกป้าไม่มีอะไรต้องปิดนะเขาบอกป้าหมด เพียงแต่ป้าไม่คิดว่าใครบางคนเนี่ย จะเอาตัวนี้มาเป็นประเด็นแล้วก็มาเล่น มันไม่มันไม่มีประโยชน์นะ มันเหมือนกับทำร้ายลูกตัวเองทางอ้อมเลยถ้าลูกตัวเองดูอยู่ ใช่ไหม มันต้องคิดอะไรให้กว้างๆกว่านี้หน่อยเวลาถ้ารักลูกจริงๆถ้ารักลูกตัวเองจริงๆนะมันต้องคิดให้กว้างว่าเฮ้ยถ้าเราเอามาเอาเรื่องที่ลูกคุยในเฟซในอะไรพวกนี้เนี่ยเอามาออกโซเชียลแบบนี้เนี่ย มันจะมีผลยังไงบ้าง มันจะมีผลกับลูกเราไหม ต้องคิดสิ นอกจากว่าแม่ไม่มีความคิด นอกจากผู้ปกครองไม่มีความคิด ไม่ให้สิทธิส่วนตัวกับเขาเลย เรามีลูกอ่ะไม่ใช่ว่าต้องบังคับเขาตลอดเวลานะถ้าอันไหนที่เขาทำแล้วมันไม่ผิด มันไม่ ผิดอะไรมากมายนี่ก็ปล่อยให้เขาทำแต่เพราะแค่พูดคุยเอง แต่มันน่าอายหน่อยไหม ก็เหมือนกับที่ป้าบอกนั่นแหละว่า ส่วนมากไม่มีใครประจานของเขาเองหรอก มีแต่เขาเน่ะเอาตัวเองขึ้นมาประจานให้สังคมเขาได้รู้ ว่านิสัยจริงๆเป็นยังไง ไม่มีใครเขาอยากรู้หรอกแต่คุณเป็นคนขุดขึ้นมาเองว่า อยากให้คนเขารู้แบบเนี้ย คือไม่ใช่คนเขาไม่ดูออกนะเขาดูออก ทุกคนที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ของเราของลุงป้าของเขาหรือของเนี่ยไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว อาบน้ำร้อนมากันหมดแล้วเขาดูออกว่า อันนี้มันสมเหตุสมผลที่จะเอามาคุยไหมเนี่ยมันมันต้องแบบนี้มันต้องแบบว่าอ่ะไม่ได้ชมตัวเองนะทุกคนคือป้าสิ่งที่ป้ามองป้ามองแบบนี้ว่าเด็กๆที่เขาเจอเรื่องนี้มาเนี่ย ผ่านมาได้ขนาดนี้เขายิ้มได้ขนาดนี้ มันก็เพียงพอที่เราจะทนุถนอมความรู้สึกนั้นไว้ ไม่ใช่ว่าอยู่หลังบ้านแล้วต้องไปจิกไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยต้องไปแอบดูอย่างงู้นอย่างนี้เอ้ยไปสอบไปแอบถามมันที่อมน้ำมนต์เนี่ยมันยังไงอะไรยังไงให้ไปแอบถามมันสิ ลูกป้าเป็นคนตรงๆนะลูกป้าน่ะไม่มีอะไรเหมือนพ่อเลยนะ ถามอะไรก็ตอบเพราะว่าเป็นความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของเขาเขาไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าอะไรเพราะพ่อแม่ไม่เคยสอนให้เขามีเล่ห์เหลี่ยม พ่อแม่เนี่ยลุงกับป้าเนี่ยไม่เคยสอนให้ลูกป้ามีเล่ห์เหลี่ยมว่าต้องโกงเขาอย่างนี้นะต้องรู้จักเฮ้ยไปทำอย่างนี้นะ ไปใช้วิธีอย่างนี้นะป้าไม่เคยสอนให้ลูกใช้วิธีแบบนี้ กับคนที่เราคิดว่าเขาคิดว่าเขาไว้ใจ แต่ว่า ใครบางคนเนี่ย รู้จักสอนให้ลูกมีเล่ห์เหลี่ยม มีรู้จักสอนให้ลูกวางแผนแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แผนดีๆนะแผนในการที่จะ โกงเขาแผนแผนในการที่จะใช้ ใช้หัวเนี่ย ในทางที่ไม่ดี มันเหมือนปิดกั้นใจที่บริสุทธิ์ของเขาในการคบคนแต่ละคนแต่ละคน ต่อไปพอเวลาเขาคบใครสักคนหนึ่งน่ะ ถ้าเขาอยากทำอะไรที่มัน ต้องพิเศษหน่อยเขาต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมของเขาทำอย่างนั้นน่ะซึ่งสุดท้ายแล้วมันไม่เป็นผลดี กับตัว ลูกของคุณเอง ใช่ไหม ทุกคนก็มองอย่างนั้น มีตอนที่ข่าวออกใช่ไหม อะไรอ่ะ ป้าไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะ ที่บอกว่าที่ให้เขาโกหกเพราะอะไร นะใช่ไหม ที่ให้น้องโกหกเพราะอะไร ในข่าวมันมีคลิปข่าวอยู่ ทำไมต้องให้ลูกโกหกอ่ะ บอกว่ากลัวอันตรายกลัวอะไรพวกเนี้ย แต่คุณผิดตั้งแต่คุณสอนให้ลูกคุณโกหกแล้ว ป้าถึงบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเริ่มต้นจากการโกหก มันไปต่อไม่ได้ยาว แล้ว จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องปลูกฝังเรื่องพวกนี้ให้กับ ลูกๆเราเลย เขาจะเป็นต่อไปเขาจะเป็นอะไรที่ ขนาดอย่าว่าแต่คุณสอนให้เขาโกหกเพราะสักวันหนึ่งเขาก็จะโกหกคุณเอง ต่อไปเขามีอะไรเขาก็จะโกหกคุณโดยที่คุณไม่รู้เพราะว่าคำโกหกนั่นน่ะคุณเป็นคนสอนเขา เป็นคนบอกวิธีเขา ใช่ไหม เขามีอะไรต่อไป เผลอๆเนี่ย เขามีอะไรเขาก็โกหกคุณคุณก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกเพราะว่า มันมีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะ อย่างลูกป้าป้าสิ่งหนึ่งที่ป้าบอกกับลูกลุงบอกกับลูกประจำเลยก็คือ ต้องไม่เป็นเด็กที่โกหก มีอะไรก็ต้องบอกพ่อกับแม่ คนที่สำคัญที่สุดของลูกก็คือพ่อกับแม่ ลูกมีอะไรให้บอกพ่อกับแม่ไม่ต้องกลัวว่าพ่อแม่จะดุ เพราะฉะนั้นเวลาเขามีอะไรปั๊บจะเล็กจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เขาก็จะบอก เราก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าต้องมาพะวงว่าลูกเราจะโกหกกับเราคือแค่เราถามเลยเขาก็บอกแล้วเพราะว่าเราไม่ไม่ได้สอนให้ลูกเราเป็นเด็กที่โกหกหรือว่า ตลบตะแลง มันสำคัญนะ ถ้าเรามีลูกมันสำคัญมากอย่าสอนให้เขา หรือว่าอย่าอย่าโกหกเขาอย่างเช่นอ่าเหมือนกับแอดมินน้อยเนี่ยป้าก็หลอกว่าเฮ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกถ้าเด็กร้องไห้บอกตุ๊กแกตุ๊กแก เขาจะรู้เลยนะต่อไปบ่อยๆเข้าก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้โกหกนะต่อไปเขาจะโกหกเราเหมือนกันนะชี้ตุ๊กแกตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆนะถ้าเราสอนลูกเราโกหกสักวันลูกเราก็จะโกหกเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ส่วนเรื่องไอ้ ที่ว่าเป็นสายลับสายสืบมันก็ นะพอๆลงได้แล้วนะ ไปเอาเรื่องไปลงเวลาอะไรพวกนี้มันมันมัน มันไม่ใช่เวลาที่จะไปเอาเวลาอะไรแล้วมันจะจบอยู่แล้วพยานชาวบ้านอะไรเขาขึ้นกันหมดแล้ว หลักฐานอะไรคลิปอะไรวิดีโออะไรเราก็เอาขึ้นกันหมดแล้ว มันไม่มีช่วงเวลาที่ต้องไปหาความลับหรือหาสืบอะไรกันอีกแล้ว แล้วก็เวลาพูดเนี่ย มันเป็น ถ้าถ้ามันเป็นคอนเทนต์นะมันก็ไม่ฉลาดเลย มันไม่ฉลาดนะมันเหมือนยิ่งแสดงความ ความไม่รู้ของตัวเองออกมา นั่นแหละ แล้วก็ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งเหมือนกับ แสดงความหวาดระแวงของตัวเองออกมา ชัดนะตรงเนี้ยน่ะถ้าว่ามันมาห่วงพะวงเรื่องว่าเราจะไปล้วงความลับเรื่องเวลาเวลาล้วงความลับอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าคุณหวาดระแวงกันแล้ว คุณระแวงกันแล้วว่าเฮ้ย เขาอยากจะมาล้วงความลับอะไรเราอีกอะไรเราอีก คืออยู่ไม่ไม่เป็นสุขอ่ะ ยิ่งคุณไลฟ์พูดเรื่องว่าเราจะไปหาความลับอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งแสดงให้เห็นว่า คุณไม่ไว้ใจใครรอบข้างแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่อยากให้สังคมเข้ามองว่าตัวเองระแวง ก็ให้คิดเอาว่าสิ่งที่พูดเนี่ยนะเชื่อว่ามาดูอะไรแน่นอนนะคะ วัวสันหลังหวะใช่ไหม จริงๆอ่ะเขาบริสุทธิ์ใจทั้งหมดแหละ คนที่เข้าไปเขาทำเนี่ยเขาบริสุทธิ์ใจหมด เพราะว่าอะไรเพราะในใจเขาไม่มีอะไรไงในใจเขาไม่มีอะไรต้องต้องคอยหวาดระแวงอะไร เขาก็ทำไปตามปกติจริงๆเขาก็เล่นกันตามปกติแต่ว่า คนที่จิตใจไม่ปกติมีอะไรผิดปกติในใจหรือว่าในความรู้สึกมันมีอะไรอยู่ มันก็เลย ระแวงไปทั่ว ก็ฝากแล้วกันนะฝากแล้วกันว่ายิ่งแสดงยิ่งพูด มันยิ่งเหมือนกับตัวเองเนี่ย มีอะไร เขาเรียกว่าชนะชะงักปักหลังชนักอะไรนั่นนะอยู่หรือเปล่า
เสน สินรินทร์ สเตชั่น